สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP นะคะ ประจำวันที่ 20 ตุลาคม 65 เนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่น 6 กับ 9 8 กับ 1 60 61 64 68 69 90 91 93 95 97 98 99 693 661 681 791 แล้วก็ 680 เนาะ ต่อไปเราสามัคคีวี 5 กับ 8 7 กับ 0 50 51 53 55 57 58 80 81 83 84 85 87 88 86 ด้วยเด้อ 871 578 571 680 จับคู่ก็ 5885 5775 8008 7007 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมนี่จับ 4 ตัวกับ 4 ตัวนี้เด้อ ซื้อด้วยกันนะ ลาวสามัคคี กับสามัคคี เฉพาะกิจกับ VIP หรือไม่งั้นก็จับทั้ง 4 แนวทางนี่แหละมา เลขตรงกันก็จดต่างกันก็เพิ่ม แล้วก็ซื้อเนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ เมื่อคืนลาว VIP เราไปเข้า 3 ตัวตรงๆลาวพัฒนา ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ